เรานัดกัน เจอเจอกัน ไปด้วยกัน ตามหาความฝันอันรื่นรม
ไปเลยไป แอบบินตามนกบิน แอบปลอมเป็นก้อนหิน แปลงร่างเป็นแมลงจักรจันทร์ ถ้าอยากจะปีนก็ปีน แต่เราต้องมีพลัง ต้องเสริมกำลังด้วยการร้องเพลง เด็กสนจนเทวดา บนฟ้ายังกลุ้มใจ ส่งดาวประกายสุขใส ไว้ในใจเด็ก หากหัวใจยังงามตาฟ้าครามยังดีเรามี ทุ่งแสงตะวัน ค่ำคืนพลีดาว เช้ามีตะวัน ตราบใดโลกมีคนหวานฝัน ดาวสดใสเด็กสวยงาม
มีสีสันต่างๆในธรรมชาติมากมายเลยนะคะ และสีเหล่านี้ถูกค้นพบนำมาใช้ประโยชน์ในการย้อมผ้า จากการสังเกตทดลองทำอาศัยภูมิปัญญาจากบรรพบุรุษที่ถ่ายทอดกันมา เมืองไทยของเราจึงมีผ้าที่ย้อมจากสีธรรมชาติมากมายจากทุกถิ่นที่ ถ้าอีสานลองนึกถึงผ้าย้อมครามบ้านแม่ฑีตาจันเพ็งเพ็ญที่บ้านนาดีอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนคร ทุ่งแสงตะวันเคยไปถ่ายทำที่นั่นมาแล้ว การย้อมครามน่าอัศจรรย์มาก และวันนี้มีเรื่องราวพิเศษเกิดขึ้นด้วยค่ะ ผ้าครามจากบ้านจันเพ็งเพ็ญเดินทางไกลอวดโฉมมาแล้วทั่วประเทศ เป็นที่ยอมรับในเรื่องคุณภาพควบคู่กับความงาม และคุณค่าการใช้สอย เด็กๆเหล่านี้คือผู้อยู่เบื้องหลังความงามเหล่านั้นค่ะ คนนี้น้องจียังเล็กมาก แต่ว่าขอมีส่วนร่วมด้วยทุกครั้งค่ะ ขยันขันแข็งและแข็งแรงแบบนี้ ต่อไปเห็นทีจะเป็นกำลังสำคัญอีกคนหนึ่งของครอบครัวย้อมครามแน่ๆ ส่วนคนนี้คุณจิ๋วฝ่ายการตลาดและฝ่ายขายค่ะ จะพบเธอได้ที่บูธขายผ้าในงานต่างๆทั้งระดับภูมิภาคและระดับประเทศ ทำงานกันครบวงจรแบบนี้ก็เพราะอยากจะให้ภูมิปัญญาผ้าครามคงอยู่ตลอดไปนั่นเองค่ะ
ก็เป็นถ้าไม่ดูด้วยตาไม่ทำด้วยมือก็ไม่รู้จัก
ถามว่ามันยากหรือเปล่าหนูว่ายากแต่หนูทำไปแล้ว
สนับสนุนโดย น้ำดื่มตราสิงห์
โอ้ขึ้นป้ายแล้ว อินดิโก้แม่ น้องเพิ่งมาถึงเดี๋ยวนี้เลยขึ้นเครื่องมาสวัสดีค่ะ
เครื่องมา จ้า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 
โอ้ยแม่วันนี้เสื้อสวย
แม่ฑีตาจันทร์เพ็งเพ็ญ
ได้ประสบการณ์ ดีๆ
ได้ชื่อว่าเป็นผู้มีฝีมือในการย้อมครามชั้นครู ทุ่งแสงตะวันเคยเดินทางมาถ่ายทำแล้วเมื่อสองปีก่อน เพราะหลงเสน่ห์ผ้าครามสีสวยคุณภาพดีของแม่ฑีตา
แล้วแล้วพี่จุ๊กกับพี่จิ๋วใครหัดก่อนละคะ
วันนี้
แม่เปลี่ยนน้ำมันไหมน้ำมันที่ใช้ทำอาหาร
กลับมาเยี่ยมเยียนและให้กำลังใจค่ะ
แล้วเด็กๆเด็กเล็กเด็กโตน้องจำได้ว่าครั้งสุดท้ายที่น้องเจอแม่แม่บอกว่าอยากจะสอนเด็กๆให้ให้ช่วยทำงานใช่ไหมคะ
ก็
ตอนนี้ก็มีหลายคน
เออก็มีสี่คนก็ออกไปสองสามคนก็อยากเข้ามา
โตไหม แม่ เหรอ
เด็กมหนึ่งหรือปห้าก็จำแม่นเลย
อืม
ให้ทำอย่างนั้นให้ทำอย่างนั้นไม่ซ้ำอีกเลย
เด็กๆเขาก็เรียนรู้ไวนะคะแม่เท่าที่ฟังจากที่แม่เล่า
ไวไวไวมากเลย แม่พูดครั้งเดียว ไม่ได้ซ้ำอีก
หนูว่าเด็กสมัยนี้เขาหัวหัวเร็วหัวเร็ว
เขาก็รู้ อืมแม่ก็แปลกมันยากนะอันนี้นั่นไม่มีใครจะรู้ง่ายๆนะ
อืม
ทฤษฎีเฉยๆพูดได้เฉยๆพูดก็เป็นพูดอย่างนั้นอย่างนี้ก็เป็นถ้าไม่ดูด้วยตาไม่ทำด้วยมือก็ไม่รู้จัก
ทั้งหมดสี่คน
สองสามปีมานี้แม่ฑีตามีเด็กๆมาช่วยย้อมครามทุก
ทั้งหมดสี่คน
นั่นไงมาแล้ว
วันตอนเช้าก่อนไปโรงเรียนและตอนเย็นหลังเลิกเรียน
คนไหนสาวมุ้ยคะ หนูคือสาวมุ้ยอ๋อสวัสดีค่ะ
รวมทั้งวันหยุดด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ สาวมุ้ยแล้วใครอีกสามคน
บอกทำไม
อืม เออ นี่พวกหนูจากเลิกเรียนแล้วก็มานี่เลยเหรอคะ เออ แล้วทำไงต่อ
แล้วก็เอาฝ้ายสีขาวๆนี่ไปชุบน้ำแล้วก็ไปย้อม
โอเค เดี๋ยวตามไปดูค่ะ อืม เขาก็เริ่มงานอะไรเราก็ไม่ต้องไปบอกอะไรเขารู้รู้เองอืม
ไม่ ไม่ได้บอก
แสดงว่าแม่ฝึกมาดีมาก
<laughs>
<laughs> เขารู้งาน
เมื่อก่อนแม่ฑีตามีมุ้ย เด็กหญิงสุดารัตน์มาตราช หลานสาวเป็นผู้ช่วยเพียงคนเดียว มุ้ยเป็นเด็กหัวไวค่ะ หัดไม่นานก็ย้อมครามได้ดังใจคุณยาย และเริ่มชักชวนน้องๆมาร่วมก๊วนอีกสามคน ก็คือดี้ มี่ และโอค่ะ
นี่คือศิษย์คนแรกของแม่
จ้ะ
อืม
คนแรกที่แม่สอนให้
มุ้ยถ่ายทอดวิชาครามให้น้องๆทุก
ตั้งแต่ต้น
ตั้งแต่ต้นค่ะ
คนด้วยตัวเอง โดยมีคุณยายเป็นครูใหญ่
ย้อมใครย้อมมันทุกคนหน้าที่ใครหน้าที่มัน
ควบคุมดูแลคุณภาพ
แล้วแม่ต้อง
หม้อใคร
อีกทีค่ะ
คอยมาดูอะไรอีกบ้าง
หม้อมัน
วิธีการสอนของแม่ตั้งแต่ต้นน่ะทำไมเขาถึงทำได้ขนาดนี้ แรกๆแม่สอนยังไง
แม่ก็สอนให้ย้อมอย่างแม่แม่ก็ทำให้ดู
อืม
ทำให้เขาดูทำให้มุ้ยดูซะก่อน เพราะมุ้ยมาก่อนเพื่อน แล้วก็มุ้ยสอนเพื่อนไปเรื่อยๆทีนี้นั่น
อืม
แม่ก็ไม่ต้องสอนแล้ว
มาถึงวันนี้ลูกศิษย์ของพี่มุ้ยทุกคนมีฝีมือทัดเทียมกันแล้วค่ะ เป็นเพราะว่าแต่ละคนได้ฝึกฝนและเรียนรู้จากการทำจริงทุกวัน คุณยายบอกว่าไว้วางใจได้ทุกคนเลยค่ะ
น้องดี้ใช่ไหมคะ นี่คือขั้นตอนการย้อมพี่นกรู้แล้วแหละแต่พี่นกอยากจะรู้ว่าดี้อ่ะมาหัดนานหรือยัง
นานแล้วจ้ะ หัดสองสองสามอาทิตย์ ครั้งแรกหนูก็ หัด พี่มุ้ยเขาบอกว่า มัน ถามบอกถามว่ามันยากหรือเปล่าหนูว่ายากแต่หนูทำไปแล้วหนูก็เลยทำไปทำไปมันเลย มันก็ง่ายอ่ะง่ายเหมือนที่พี่เขาพูด
แล้วถ้าเราอยากได้สีอ่อนล่ะ
มันก็สองหม้อ
ดี้และเพื่อนๆ มีหม้อครามประจำตัวที่ต้องรับผิดชอบดูแลคนละสิบสี่หม้อ ใช้ย้อมฝ้ายให้ติดสีครามเข้มหรืออ่อนได้ตามต้องการ ถ้าอยากได้ฝ้ายสีครามเข้ม ก็จะย้อม เจ็ดถึงสิบ หม้อ แต่ถ้าอยากได้สีฟ้า ย้อมสักสองหม้อก็พอแล้วค่ะ เมื่อยกฝ้ายขึ้นสะบัดสะบัด สีจะทำปฏิกิริยากับอากาศ แล้วค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินค่ะ หม้อครามที่ผ่านการย้อมแล้ว สีน้ำย้อมจะเปลี่ยนจากสีเขียวอมเหลือง กลายเป็นสีเขียวที่เข้มขึ้น เรียกว่าหม้อหนีไปซะแล้วค่ะ ต้องเติมคราม เติมน้ำด่างเพิ่มเข้าไป แล้วพักไว้หกชั่วโมงเป็นอย่างน้อย จึงจะนำน้ำย้อมกลับมาใช้ได้อีกครั้ง
จ้ะ
งามบ่
อืม จักหมออันนี้
นะ หาหมอ
ถ้ามีสีดำปื๊ดก็พอ
สนับสนุนโดย โตโยต้า ไฮลักซ์ ไทเกอร์ ดี โฟร์ ดี คอมมอนเรล สามพัน
นี่คือที่มาของสีครามค่ะ แทบไม่น่าเชื่อว่าต้นครามใบเขียวอย่างนี้จะซ่อนสีอีกสีหนึ่งไว้ข้างใน เมื่อนำครามมาหมัก ผ่านกระบวนการสกัดสีที่ละเอียดอ่อนหลายขั้นหลายตอน แล้วพักทิ้งไว้หนึ่งคืน ก็จะได้ตะกอนคราม หรือเนื้อครามสีน้ำเงินอย่างนี้ เก็บไว้ทำสีสำหรับย้อมผ้าค่ะ วันนี้เด็กๆย้อมฝ้ายลายมัดหมี่หลายลาย ดี้บอกว่าต้องพิถีพิถันมากกว่าการย้อมฝ้ายธรรมดา ไม่อย่างนั้นลายมัดหมี่อาจจะผิดเพี้ยนไปได้ค่ะ
จ้ะ
นกไปสังเกตมาแล้ว เด็กๆเขาก็ทำงานตามระบบเข้าระบบเขาได้แต่เขาบอกว่าย้อมมัดหมี่อะยากกว่า
จ้ะ อย่ายากกว่า
ยากกว่าย้อมฝ้าย
จ้ะ
มันยังไงอะคะ
มัน ต้องทนุถนอมกลัวมันขาดถ้ามันหลุดแล้วมันจะไม่เป็นลายหมี่
อืม แล้วพอเขาย้อมแบบนี้แล้วแม่ต้องตรวจใช่ไหมก่อนที่จะ
จ้ะต้องตรวจดู ว่ามันเข้มหรือไม่เข้ม
แล้วถ้าเกิดเอามาดูถ้าเกิดได้หรือไม่ได้ไงแม่ก็จะบอกให้เขาไปทำเพิ่มอย่างนี้เหรอคะ
จะบอกให้เขาไปทำเพิ่มอีกถ้าพอดีก็เอาเลย
อืม อืม แล้วส่วนมากล่ะคะ
ยายงามบ่
โอ้โหมีภูมิใจเสนอ
เออ พอดี เข้มพอดีแล้วเอาได้แล้วอันนี้หม้อเหลืองมาก
อืมอืม อืมอย่างนี้ถือว่าเข้มสนิทละ
จ้ะ
อ่า
ถ้าเข้มกว่านี้มันก็ไม่สวย
ค่ะมันจะดำเกิน
มันจะเกิน
อืมแสดง
ดีมากเลย
เหมาะสมแล้วที่จะเป็นหัวหน้าฝ่ายการย้อมค่ะ
จ้ะ จ้ะ
อ๋อ
ย้อมกี่หม้อล่ะ
เจ็ดหม้อ
เออเจ็ดหม้อพอดีพอดีปกติถ้าหม้อดีนะอันนี้นะ
อืมถ้าหม้อดี
ถ้าหม้อไม่ดีก็ไปซ้ำอีก
หม้อดี
อันนี้หม้อดี
กี่ครั้ง
หม้อดีก็เป็ดครั้ง
และอย่างนี้ล่ะคะอย่างที่อย่างที่
อย่างนี้ อย่างที่อย่างที่ฟ้าฟ้านี่ก็
แม่
สองครั้งก็พอ
อย่างผ้าซาสิ้น
พระสิ้นก็สิบครั้ง
อืมแต่ละคนเขาก็จะภูมิใจงานของเขานะแม่เท่าที่สังเกตอะพอบอกว่าให้ย้อมทุกคนก็แบบว่าตั้งใจมากกลัวออกมาไม่ดี
จ้ะจ้ะ จ้ะ อืม จักหมออันนี้ โอ้หมอดีที่สุดอันนี้อันบ่ตท่านดำเท่ามุ้ย
แม่ดูตรงไหนอ่ะ
นี่มันยังมีสีนั้นอยู่ถ้ามีสีดำปื๊ดก็พอถ้ามีไม่ดำเท่าไหร่ถ้าเป็นฟ้าอ่อนก็เอาลงอีก
ฝ้ายทุกเส้น มัดหมี่ทุกลาย ผ่านการย้อมด้วยความตั้งใจ และใส่ใจในรายละเอียด
เดี๋ยวน้าจิ๋วสิให้เบิ่งผ้าที่เฮายอมเนาะ หลังจากที่น้าจิ๋วเคยคุยให้ฟังว่าเวลาเฮายอมผ้าเนี่ยเฮาต้องมา
นอกจากแม่ฑีตาหรือคุณยายแล้ว โรงครามแห่งนี้ ยังมีคุณครูอีกคนหนึ่งก็คือน้าจิ๋ว ประไพพันธ์ แดงใจ ลูกสาวคนขยันของคุณยาย
มันบ่สัดบ่สัดลายมันสิเป็นเบอร์ๆเป็นบ่ล่ะ
น้าจิ๋ว มักจะหาเวลาพูดคุยแนะนำ
ได้ล่ะ
และนำคำติชมจากลูกค้ามาบอกเล่าให้เด็กๆฟังค่ะ
ลายมัน เขาเคยแก่เบิ่งบ่ล่ะ
ย้อมขอขอมันกับบ่งาม
มันสิเบอร์แต่ว่าเวลาซุปนี่มันยอมซุปเพิ่นนั่น บ่คันคักเออบ่คันคักบ่คันคักของกลุ่มอื่นเนี่ยเขาสิบ่ได้เฮ็ดคักแบบนี้เพราะว่าหยังเพราะว่าเขาเฮ็ดจะได้เงินไวๆแล้วไวๆสีเขาก็บ่งาม
เออ
หมอเขาก็บ่งามคือไททั้งเฮาเฮ็ด เขาเลยบอกเขาว่านี่เป็นฝีมือของเด็กน้อยได้เฮ็ดเนี่ยเขาก็สนใจเขาก็ทึ่งว่าเอ้าเด็กๆก็ทำได้เหรอเขาว่าเนี่ยเนี่ยได้เนี่ยเขาก็สนใจเวลาได้จิวเอาผ้าไปขายผ้าได้จิวก็บ่เคยเหลือมาเลยแล้วก็ขายดีเขาก็ซื้อด้วยความพอใจแห้งกับบ่ว่าว่าแต่เฮ็ดงาม
แม่ก็อยากให้ลูกหลานที่ทำนี่ทำให้ได้ดีเหมือนแม่ให้เขาพยายาม ให้รู้ดีเหมือนแม่อยากให้รู้ดีจริงๆเอาสายตาดูจริงๆดูหน้าหม้อนะ อยากให้ดี
ความหวังของเซียนครามรุ่นใหญ่
อะไรบอกขาว
ที่ฝากไว้กับเซียนครามรุ่นเยาว์
ซึมเขาบ่คัก ซึมเขามันขาวนี่เป็นบ่
ค่อยๆเรืองรองขึ้น
นะ
เวลาเวลา
กิจวัตรแห่งการ
ที่ยอมให้ดี
เวลาเออเวลาไม่พึ่งไม่กี่เวลาเขาตัก
งาน ที่หมุนเวียนไปในแต่ละวัน
เวลาในจิวเอาไปขายเนี่ยลูกค้าเขาก็สิว่า
จะช่วยตอกย้ำให้เด็กๆมั่นใจในคุณค่าของผ้าคราม
ตรงนี้ทำไมมันไม่สวยเหมือนตรงนี้นำเวลามันปนหลายๆอันหลายๆหม่อง
และพร้อมจะสืบสานต่อไปค่ะ
มันก็เฮ็ดให้ผ้าจางสีขาว
เมื่อลงมือย้อมย้อมสีไปสู่ความสวย ในโอ่งดินเผาพวกเราก็ต่างช่วยกัน ทุกเส้นทุกสีฝีมือมาจากคืนวัน ไฟครามเหล่านั้นตากเป็นทิวแถวริมรั้ว เมื่อถักเป็นพื้นเมื่อทอก็เป็นผ้าสวย อยู่มานั้นเพราะว่ายายของเรารักมัน ได้ฝึกได้สอนให้เราได้เรียนรู้กัน ถึงช่วงเวลาผ่านพันไปนานเพียงใด คือชีวิต คือจิตใจคือมากมายคือส่วนลึก คือความรู้สึก คือความหวังคือพลังคือตั้งใจ ของยายเรา
ฝ้ายแต่ละเส้นแต่ละสี มีความงามและมีคุณค่านะคะ ในขณะเดียวกันเวลาเราดูฝ้ายพวกนี้รวมทั้งที่ใส่อยู่ เราจะเห็นว่าเด็กๆมีส่วนเป็นอย่างยิ่งในการทำให้เกิดคุณค่าที่สวยงามนี้ขึ้น และทำให้เรามั่นใจได้ว่าภูมิปัญญาการย้อมผ้าครามของแม่ฑีตาจะได้รับการถ่ายทอดและสืบสานต่อไปในอนาคตค่ะ
งานสัปดาห์วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติปีนี้จัดที่ศูนย์ Impact เมืองทองธานีค่ะ เป็นความร่วมมือของสี่กระทรวงหลักก็คือกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร กระทรวงพลังงาน กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และกระทรวงศึกษาธิการค่ะ ภายในงานมีนิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับพลังงานและความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีมากมาย จากหลากหลายองค์กรค่ะ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย เป็นหน่วยงานหนึ่งที่เข้าร่วมในครั้งนี้ มีความรู้ดีๆเกี่ยวกับพลังงานและเทคโนโลยีที่ผู้สนใจสามารถเรียนรู้ได้จากบอร์ดนิทรรศการ และแบบจำลองการผลิตพลังงานที่ยกกันมาเป็นพิเศษ เพื่อให้ดูกันชัดๆ พร้อมกับมีเจ้าหน้าที่ตอบข้อสงสัยทุกคำถามค่ะ พลังงานไม่ว่าจะเป็นพลังงานจากไฟฟ้าถ่านหินน้ำมันหรือพลังงานอื่นๆ ล้วนผ่านขั้นตอนซับซ้อน และต้นทุนทางทรัพยากรที่มีค่าในการผลิต การคิด และการใช้พลังงานอย่างประหยัดและคุ้มค่า เป็นสิ่งที่ต้องช่วยกันค่ะ นอกจากบอร์ดนิทรรศการแล้ว ยังมีตัวการ์ตูนน่ารัก อย่างพี่โพวี่มาร่วมสนุกด้วยค่ะ งานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ครั้งนี้มีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน ถึงวันที่ ห้า ตุลาคม คือพรุ่งนี้นะคะ ครบครันทั้งกิจกรรมการแสดง การถ่ายทอด และความรู้ ถือเป็นงานแสดงนิทรรศการด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่ยิ่งใหญ่แห่งหนึ่งของโลกทีเดียวค่ะ เมื่อกลางเดือนกันยายนที่ผ่านมามีกิจกรรมแรลลี่ในโครงการปันยางรถเพื่อรอยยิ้มกับมิชลินปีที่สอง เส้นทางกรุงเทพชะอำ มีผู้สนใจสมัครเข้าร่วมโครงการคับคั่ง เริ่มเดินทางกันตั้งแต่เช้าค่ะ การเล่นคือการเรียนรู้ของเด็กๆ โครงการนี้มิชลินร่วมมือกับกระทรวงศึกษาธิการเช่นเคย โดยประยุกต์และประดิษฐ์ยางรถยนต์ใช้แล้วเป็นเครื่องเล่นแสนสนุกถูกใจเด็กๆค่ะ การใช้ยางรถยนต์ใช้แล้ว ถือเป็นการใช้ทรัพยากรที่คุ้มค่าที่สุด และเครื่องเล่นที่เหมาะสมนี้ จะช่วยให้เยาวชนไทยมีพัฒนาการที่ดีด้วย
ปีก่อนมิชลินมอบสนามเด็กเล่นและเครื่องเล่นให้กับ ห้าสิบ โรงเรียนทั่วประเทศค่ะ ปีนี้สานต่อและขยายโครงการ โดยมอบเครื่องเล่นให้แก่โรงเรียนและสถานศึกษาต่างๆที่ยังขาดแคลนให้ทั่วถึงยิ่งขึ้น โรงเรียนใดที่สนใจสามารถแจ้งความจำนงขอรับสนามเด็กเล่น โดยให้เหตุผลครอบคลุม สาม ข้อ คือสนามเด็กเล่นนี้จะก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อการเรียนการสอนในโรงเรียนอย่างไร มีผลต่อพัฒนาการของเด็กในโรงเรียนอย่างไร และมีแนวทางในการบำรุงรักษาสนามเด็กเล่นให้อยู่ในสภาพสมบูรณ์ได้อย่างไร โดยส่งมาที่โครงการปันยางรถเพื่อรอยยิ้มกับมิชลินปีที่สอง ตู้ปอนอไปรษณีย์บางรักกทม หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ โทรศัพท์ ศูนย์สอง หกหนึ่งเก้า สามสามศูนย์ศูนย์ สำหรับผู้สนใจบริจาคยางรถยนต์ยี่ห้อใดก็ได้เพื่อสร้างความสุขและรอยยิ้มให้กับเด็กๆ ติดต่อสอบถามรายละเอียดตามเบอร์โทรนี้ค่ะ
ช่วงกิจกรรมท้ายรายการระยะนี้นอกจากมีบอกข่าวสารความเคลื่อนไหวต่างๆที่คิดว่าเป็นประโยชน์แล้วยังมีสมาชิกใหม่มาเยี่ยมเยียนเราด้วยนะคะนั่นก็คือคุณสะอาดซึ่งจะมาให้ความรู้ในเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมค่ะพบกับทุ่งแสงตะวันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ